Now it's time for the co-main event of the night.
คู่นี้มาดูมวยหญิงกันบ้างครับสู้
Thailand versus France.
กันในรูปแบบมวย Hardcore มวยพันธุ์ดุ
Let's all give it up for Morgan Manfredi from France.
พิกัด 52 กิโลกรัมครับ สาวบราซิเลียนครับมอร์แกนมันเฟรดี้ แม้ว่าวัยจะไปถึง 32 ปีแต่ว่าโอ้โหความแข็งแกร่งนี้ถือว่าฟิตสุดยอดครับ ในทีมงานของลูกย่าโมยิม กับส่วนสูง 165 เซนติเมตรครับ
และตอนนี้นะครับขอเสียงต้อนรับดังก้องฟ้าเจ้าสัวน้อยมวยไทยจากประเทศไทย
รถถังเมืองย่าโมครับเจ้าของฉายาของเขาดังก้องฟ้าเจ้าสัวน้อยมวยไทยครับ นี่สายเลือดมวยแท้ๆครับคุณพ่อนั้นชื่อก้องฟ้านะครับ มีลูกสาวก็แม่เติมดังไว้ข้างหน้าเลยครับ เป็นดังก้องฟ้าครับ
และแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงอีกแล้วครับ บอกได้เลยนะฮะว่าห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาด เพราะว่าคู่นี้เดือดแน่นอนครับ Introducing first from the blue corner at 32 years of age with a fight record of 34 fights and 24 wins คนนี้รูปร่างแข็งแกร่งนะครับ เก๋าประสบการณ์จังหวะฝีมือดี และเคยคว้าแชมป์ระดับโลกมาเพียบ From France Morgan Manfredi.
มอร์แกนมาเฟรดี้ครับวายสวยซะด้วยครับเดี๋ยวมาดูลีลาสไตล์การชกของเธอครับ
ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงนะครับ อายุ 19 ปีนะครับ โอ้โห เด็กกว่ากันค่อนข้างเยอะ ชกมาแล้ว 37 ครั้งชนะมา 25 ครั้งนะครับผม คนนี้พร้อมเดินหน้าบุกตะลุยนะครับ จนได้ฉายาว่ารถถังเมืองย่าโมนะครับผม นี่ไม่เคยแพ้บนเวทีแห่งนี้ครับผม แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะคว้าชัยชนะ ได้หรือไม่ จากนครราชสีมาประเทศไทย ดังก้องฟ้าเจ้าสัวน้อย มวยไทย และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณ ธนชัยจำนง
หน้าที่ของธนาชัยจำนงครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีครับดังก้องฟ้ากับมอร์แกน
นักมวยทั้งคู่ชกเต็มที่ชกตามกติกามีน้ำใจนักกีฬาครับโชคดี
นิ่งจริงๆครับมอร์แกน
32นะครับกับสาว19ครับโคราชกับฝรั่งเศส พิสูจน์สังขารครับ30ยังแจ๋วหรือเปล่าครับ โดนแล้วจะร่วงง่ายไหม แม้แต่ที่แน่ๆดูมัดกล้ามนี่คน32ถ้าไม่ออกกำลังกายไม่หลงเสน่ห์ในรูปแบบมวยไทยแบบนี้การต่อสู้แบบนี้นะครับ ป่านนี้ก็แม่มีลูกมีเต้าก็คงจะอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนแล้วครับ หุ่นคงจะไม่เฟิร์มขนาดนี้แหละครับ นี่ครับผลพวงของการออกกำลังกายครับ ชาวต่างชาตินั้นเขาศรัทธาอยู่แล้วครับศิลปะการต่อสู้ในรูปแบบมวยไทย นี่เป็นประเภท4นะครับ ไม่มีไหว้ครูครับไม่มีมงคลไม่มีผ้าประเจียดนะครับ เราใช้ชื่อว่า Muay Hardcore ครับ ถูกต้องตามตัวบทกฎหมายนะครับ
วันนี้ไม่กลัวดังก้องฟ้าแล้วครับมอร์แกนมันเฟรดี้ครับ ขอเป็นฝ่ายเดินเข้าหาน้องจิ้มหมัดขวาไปทีหนึ่ง 1-2 โอ้โหไปที่ต้นขาครับดังก้องฟ้า วันนี้ไม่ปะทะครับให้มอร์แกนเดินเข้ามาโอ้ยโดนยับซ้าย โตคืนนะครับ 1-2 ตัดไปที่บริเวณด้านล่าง
เอกลักษณ์สัญลักษณ์ของดังก้องฟ้านี่ประเภทปืนกลนะครับมาแบบรัวๆครับ ไม่ออกอาวุธทีเดียวครับสังเกตดูนะครับ ทักษะการใช้อาวุธหมัดเท้าเข่าศอกมาเป็นชุดครับ
ยับซ้ายดีครับมอร์แกน
เครื่องต้องร้อนเร็วหน่อยครับ ขึ้นมาตัวเองนี่สั้นกว่าครับ ไปถอยหลังนี่อาจจะเข้าทางคู่ต่อสู้ครับ นี่ครับ มอร์แกนก็เดินชิงเปิดทิ้งใส่ก่อนเลยครับ
ชวนทะเลาะเลยครับมอร์แกนมาเฟรดี้ครับไม่กลัวครับวัดกันที่ความแข็งแกร่งครับ
โอ้โหดูลูกกดดูลูกกดครับแม่ จับแล้วก็ศอกวางไปบนไหปลาร้านะครับแล้วกดลงไปเจ็บนะครับลูกแบบนี้ครับ เป็นเทคนิคนะครับ แต่ว่าตัวเล็กก็โชว์พลังเหมือนกันครับแม่พยายามจะรั้งคอลงมาครับ ครับยังแข็งแรงอยู่ครับทั้งคู่ตอนนี้ยังไม่มีใครยวบครับ
โอ้โหชวนทะเลาะตลอดเลยครับมอร์แกนมาเฟรดี้ ไม่ยอมเว้นช่องว่างช่องไฟให้ดังก้องฟ้าหายใจเลยครับ
ดูเหมือนจะ แผนเป็นแผนตั้งรับอยู่นะครับดังก้องฟ้า หลอกให้คู่ต่อสู้นั้นเปิดเกมใช้พลังงานเยอะๆครับ โดนหน้าหงายเหมือนกันครับดังก้องฟ้าครับ โอ้มอร์แกนนี่ใจถึงใช้ได้เลยครับดูครับ
วันนี้คิดจะมาดวลเข่ากับดังก้องฟ้าเลยครับ
แม่แล้วใช้ค่ายลูกย่าโมยิมด้วยครับมอร์แกน ซ้อมอยู่ในโคราชเหมือนกันแล้วครับ ครับเดินแล้วครับดังก้องฟ้าต้องสไตล์นี้ครับ ถึงจะเป็นดังก้องฟ้าตัวจริง
มาเดินในช่วงปลายยกนะครับดังก้องฟ้าครับ มีแผลปริมาเล็กๆเลยครับมอร์แกน บริเวณคิ้วซ้าย
โอ้โหภาพช้าครับทิ้งขวาครับเต็มแก้มเลยครับมอร์แกน นี่ครับ ทักษะการใช้หมัดสวยงามครับแยบ อีกาจิกไข่แต่ว่าโดนตบสวนคืนเหมือนกันครับ ลงล่างขึ้นบนครับมาทีเดียว4หมัดครับดังก้องฟ้า
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ขวาตัดชายโครงครับ จุกเสียดนะครับลูกแบบนี้ครับ เอาครับเกมเปิดแล้วครับใส่เต็มที่ครับยกนี้
โอ้พร้อมที่จะแลกเลยครับมอร์แกนมาเฟรดี้ครับดังก้องฟ้าก็สนองครับ จิ้มลำตัวไปก่อน มอร์แกนก็ดื้อครับ โอ้โหยกกาสูงๆครับ
เอาครับ
ลุยเข้ามา
สงครามกำปั้นเกิดขึ้นแล้วครับ ไม่มีกลัวครับทางด้านของมอร์แกน ต้องบอกว่า30ยังแจ๋วจริงๆครับดูครับ สู้ทุกเม็ดนะครับดูกล้ามเนื้อดูสรีระครับไม่มีฝ่อเลยครับดูครับ แพ้ชนะไม่รู้ครับมีความสุขแล้วครับตอนนี้มอร์แกน สาวจากฝรั่งเศสครับลูกย่าโมยิม
ก็ถือว่าชวนบูชวนทะเลาะตลอดครับแต่ว่ามาเลยครับดังก้องฟ้าโอ้โหฟันศอกเข้าไปเต็มๆ โอ้โหตอนนี้เลือดครับ น่าจะบริเวณ หูน่าจะมีเลือดออกเลยนะครับมอร์แกนโอ้ยโดนฮุกซ้ายครับ เสร็จแล้วก็มาประกบในตี แหกรรมการมีดูเลยครับอาจารย์ธนาชัย ต้องให้แพทย์สนามดูด้วยครับ
โอ้โห ตรงไหนครับ
โอ้โหทั้งหูทั้งคิ้ว
แม่ที่ติ่งหูด้วยครับมีเลือดหางคิ้วซ้ายไม่เป็นไรครับนิดเดียวครับแต่ว่าเลือดมันพุ่งออกมาครับ สีแดงฉาดหน่อยนะครับร่างกายแข็งแรงกล้ามเนื้อสูบฉีดหัวใจเต้นแรงครับ
โอ้ยิ่งเห็นเลือดยิ่งคึกเลยครับดังก้องฟ้า
มอร์แกนเองก็ไม่มีฝ่อนะครับดูครับเลือดเปลอะมาถึงที่เสื้อแล้วนะครับ สีขาวๆกลายเป็นสีชมพูแล้วอ้าวครับแลกกันแล้วครับนี่ก็ต่อยท้องครับ
โอ้โห
ต่อยหน้านี่เอาไม่อยู่ตัดสีข้างบ้างครับทางด้านของดังก้องฟ้าต่อยหัวใจอีกทีหนึ่ง นี่คือหญิงแท้นะครับ ดังก้องฟ้ามอร์แกนนี่32แล้วครับแม่ต้องสู้6ยกไล่ให้เลยครับ หัวใจของนางน่ากราบมากครับดูครับนี่ครับนักต่อสู้จากฝรั่งเศส ในฝรั่งเศสเองก็มียิมมวยไทยเยอะแยะมากมายนะครับ โน่นครับพี่หมูผุดผาดน้อยวรวุฒินู่นแหละครับไปบุกเบิกครับยุคแรกๆของ วงการมวยไทย จำนานที่มีลมหายใจอยู่นะครับผุดผาดน้อยวรวุฒิ
โอ้ของตีไม่หยุดเลยครับมอร์แกนมันเฟรดี้ครับ ร้อนฉ่ำร้อนฉ่าตลอดให้แพทย์สนามขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหเลือดสดๆ สีน่ากลัวจริงๆครับ
เลือดเยอะมากครับไม่เป็นไรครับพี่หมอบอก let's go
อาเลสโกก็ไปต่อครับคลุกวงในเอาโดนบัดขวาของดังก้องฟ้าครับย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โหทั้งฟันทั้งต่อยเลยครับตอนนี้ มอร์แกนก็ไม่สนครับเดินชนโอ้โห
โอ้ ยเอาครับ ถีบหน้าเลยครับ
แห่ไว้ลายจริงๆครับสาวฝรั่งเศสลายนี้ครับ
นี่ครับผมเชื่อเหลือเกินว่าลูกถีบเมื่อสักครู่นั้นทักษะกีฬาเทควันโดนะครับ มาปรับใช้สไตล์ของเกมการต่อสู้ ในรูปแบบผสมครับ โอ้โหเลือดแกเข้มข้นจริงๆครับ
ไปดูไฮไลท์ครับยกที่แล้วนี่ครับต่างคนต่างโดนครับ จะปากสอดนะครับแต่ว่าไม่โดนนะครับมอร์แกน โอ้โหต่อยลำตัวลูกนี้ครับน่าจะจุกแล้วครับแล้วก็ถีบหน้าครับ เป็น side kick โอ้โหไม่มีใครยอมใครจริงๆครับคู่นี้
ครับเดินต่อครับมอร์แกนครับ
โอ้ย
หางคิ้วซ้ายติ่งหูซ้ายเหมือนจะมีเลือดครับ ไม่สนใจครับ โอ้โหต้องระวังครับมีหมุนด้วยครับกำปั้นนารายณ์ขว้างจักรนะครับ แหมล็อกเข้าเอว รวบได้นะครับเอวแต่ว่าอย่าดัดหลังนะครับ ดึงเข้าหาตัวแล้วใช้หน้าอกกดนี่ไม่ได้ครับผิดกติกามวยไทยครับ ห้ามกัดห้ามหักหลังห้ามดัดหลังห้ามบิดสะโพกแบบยูโดห้ามออกอาวุธใส่กระจับเลยครับ ยกเว้นลูกเตะลูกถีบครับแต่ว่าก็ไม่ควรจะมีเจตนาไปจุดนั้นนะครับ sportsman sport girl ครับบนเวทีเอาครับใส่ต่อครับ
โอ้โห
มาเริ่มหลวมครับ โอ้ดังก้องฟ้ากันหน้าเหงียนหน้าหงายไปหลายชุดนะครับไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะครับ
กว่าจะเข้าถึงตัวนี่ก็โดนตลอดนะครับดังก้องฟ้า นี่ครับเดินลุกไล่ครับสวนด้วยแข้งขวา ล็อกได้ บิดมา โอ้โหดูครับมอร์แกนได้ชิงตีก่อนเลยครับ ไม่ต้องรอให้ดังก้องฟ้าเริ่ม ขยับเข้ามาวางแข้งขวา โอ้โหเดินถล่มแหลกครับดังก้องฟ้านี่ต้องรวบตัวไว้ก่อนครับ
ถอยแล้วเหมือนจะต่อยไม่ดีครับดังก้องฟ้าต้องเดินครับสไตล์ถนัดครับ นั่นแหละครับ ต้องเดินบ้างครับต้องเดินครับทำให้ชัดครับ ไม่ใช่มวยฝีมือครับพูดง่ายๆดังก้องฟ้า ต้องเปิดเกมตะลุมบอลพัวนัวพัวพันครับถึงจะเป็นสไตล์ของดังก้องฟ้าครับ โอ้โหเสียงเชียร์นี่ ดังระงมไปหมดนะครับ
เดินหน้าบทบี้ขยี้ไปเรื่อยๆครับ มอร์แกนมันเฟรดี้ แม้ว่าจะมีแผลแต่เธอก็ไม่สนใจเลยครับ นี่ครับเดินหน้าไต่ขวานำจะดึงศอกกลับไม่โดน ให้กำนิ้วนะครับบางที เผลอไปคลายนิ้วครับแล้วก็ไปโดนตา
ลืมแล้วครับเหมือนจะเป็นลูกค้ำอะไรประมาณนั้นแหละครับอาจจะไม่มีเจตนานะครับ สู้กันด้วยกฎกติกาที่ใสสะอาดอยู่แล้วครับอาจจะเผลอครับเผลอครับ ยื่นมือไปเหมือนจะค้ำต่อยอะไรครับมันนั้น ก็กลายเป็นนิ้วไปสัมผัสใบหน้าครับเอาครับว่ากันต่อครับ โอ้สนุกจริงๆครับดูครับไม่มีช่องไฟได้หายใจกันเลยครับ ลุยกันแหลกครับ
หมดยกสุดท้ายครับ โอ้ยนี่ครับตะโกนคลายความกดดัน หมัดขวาเต็มๆนะครับ มุดมาจะต่อยลำตัวนะครับแต่ว่าโดนขวาของดังก้องฟ้า หลังๆนี่เริ่มจะจับทางได้เลยครับ มีศอกกลับไม่โดน
แต่ตอนนี้ผลคะแนนอย่างเป็นทางการอยู่ในมือของผมแล้ว และกรรมการทั้ง 3 ท่านนะครับ ให้คะแนนฝ่ายชนะ 29 ต่อ 28 And your winner by unanimous decision,
คะแนนเอกฉันท์ครับ
Red Corner.
ดังก้องฟ้าเจ้าสัวน้อยมวยไทยครับวันนี้เอาชนะมอร์แกนมันเฟรดี้สาวแกร่งจากฝรั่งเศสไปได้ครับ